นี่เลยจ้าทุกคนเมื่อวานนี้เนาะส่งคนเฮาก็คือหลังจากเบื้องบุญสรงเฮอแล้วเนาะก็แอบไปเบื้องทางที่เฮาเคยไปสุดก่อนก็คือแบบอ่าทางแดงจริงสีนะทุกคนเนาะแต่ระหวางสองเส้นทางจะมีต้นไม้หง่แล้วก็ต้นไม้มันจะเอื้อยเข้าหากันจัิงสีทุกคนแล้วแบบเป็นอีกอย่างที่งามเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เขียวสดอิ่มแบบ พ่าแบบไปแล้วลมเย็นเยนะ็นเนาะทุกคนอยูุนานายังให้ทุกคนได้สัมผัสบรรยากาศคือแบบอากาศเย็นแหนะ้งเนาะทุกคนเนาะอันนี้แบบยูเนะคเขนนครหลวงเนาะทุกคนเนาะบอกเลยเลยว่าพ่าแบบบนหน้าเสื้อว่าจะมีแบบต้นไม้ใหญ่แบบนี้ระวางสองทางทางเนาะเห็นให้แบบเวลาการเดินทางไม่อย่างเี้นะทุกคนแบบหายห่วงเลืองแบบอากาศ้อนเลยทุกคนแต่ว่าถ้าไปแล้วดูฝนกะ เป็นต่ายในเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ายันต้นไม้หักเพราะว่ามันเป็นสองพังทางจึงสีเดทุกคนแบบขี่ไปขี่ไปเนาะทุกคนเนาะเพื่อจะขี่ไปนี้ก็คือแบบหาบนท่ายหูทุกคนที่จริงมันแบบยาวแห้งในทุกคนเอ้เพราะว่าขี่เข้าไปเนาะมันจะมีบานคนอ่าระวางอันทางในเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตัวนี้หันมันจะเป็นทงให้ทงนา ของกเจ้าเนาะทุกคนเนาะอีกฝั่งซ้ายเนาะทุกคนเนาะมันก็จะเป็นน้ําของทุกคนแล้วฝั่งขวามันก็จะเป็นอาทุง่งนาแบบค่วงกวางเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่าไปหอดจุดหนึ่งเราก็ว่า4ีอาไทย ลงลงรถหล,ล้วจ็จะถ่ายรูปบนะทุกคนนะพาวาเนี่ยหาอยู่นะทุกคนนะหามุมหามุมว่ามุมใดงามน้อสีแบมุมใดต้นไม้แบบมันตึบหนาเนี้ยเองสิฮะน,นะเพื่อนก็ขี่ไปขี่ไปแล้วมีคนขับรถทุกคนเพื่อนก็สุดทางอาดัดคลิปเดี๋ยวาทางนี้ก็ได้มีแหละทุกคนป้าแบบเนี้ย หลังจากนั้นเพื่อนก็นโจทย์รถนะทุกคนเนาะโจอดรถมาถ่ายรูปแล้วก็ทัดคลิปทุกคนบพรเลยว่างามเฮงทุกคนระว้วางส่งทางทางเห็นบอกทางนี้จะเป็นแบบท่งนาเขียวกุ้งเลยทุกคนแบบว่าจะตัเห็ดทางนาเซงแล้วก็น,นาปีอยู่เนี่ยทุกคนก็คือแบบจะมักมาตะโลดเนาะคือไทยหันจะมักมาแล้วก็จะส่วนแฟนมาตะโลดแบบว่า